ไม่ถามผมเลยนะครับผมตื่นเต้นไหม
ดูไม่น่าจะตื่นเต้นจริงนะ <laughs> โอเค5
ไม่
นาทีครับเวทีเป็นของคุณครับคุณเอ
ม้ามาเต็มหากพวกเรากำลังสบายจงมือพลัน รอดแล้วกู ขอบคุณนะครับที่รู้พี่บอยบอกว่าให้เชื่อมผู้คนยังไงจำพี่บอยมากูก็เชื่อมแบบนี้แหละครับง่ายๆดื้อๆทื่อๆตรงๆนะครับก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนด้วยบทเดิมๆของผมนะครับ เรื่องของผมก็เป็นเรื่องของคุณนะเรื่องของคุณก็เป็นเรื่องของผมและเรื่องของคุณก็ยังเป็นเรื่องของคุณแต่สุดท้ายผมอยากให้เรื่องของคุณเรื่องของผมเป็นเรื่องของคุณเพราะผมเป็นช่างตัดผมนะครับสวัสดีครับผมชื่อเอชนะโชติสวัสดิ์วิชัยโสภิต คุณไม่ต้องฟังสิ่งที่ผมพูดเพราะผมจะเชื่อในสิ่งที่ผมพูดและผมจะพูดในสิ่งที่ผมเชื่อเอ๊ะสโลแกนนี้คุ้นๆไหมครับไม่ใช่ครับนั่นสโลแกนพี่บอย สโลแกนจริงผมคือ ความคิด คมกว่ากรรไกร ถ้าอยากกินลำไยต้องไปเมืองจันทร์ ดูงงๆนะครับไม่ต้องงงครับผมเองพูดเองผมก็ยังงงนะครับ เรื่องที่ผมจะมาคุยกันวันนี้ก็คือเป็นวิธีคิดของผมเล็กๆน้อยๆครับซึ่งผมเอามาดัดแปลงกับการใช้ชีวิตก็คือมีเล็กๆ3คำง่ายๆคือ by O V by O V คืออะไรผมชื่อ A แต่เริ่มต้นชีวิตด้วยคำว่า B เหมือนที่พี่บอยพูดเมื่อเช้าว่าคุณ A B และ E B นั่นคือ A B และเป็น E A นะครับผมเป็น E A นะครับชื่อผมขึ้นเริ่มต้นด้วยตัว B คืออะไรคือ B ก็คือคำว่า brave brave คืออะไรครับ brave คือความกล้าหาญ กล้าอะไรครับ กล้าที่จะฉีกจากตัวเองเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกว่าคนที่มอบความกล้าให้ผมคนแรกคือคุณแม่ของผมเอง คุณแม่ของผมเนี่ยเป็นคนที่มอบโอกาสต่างๆให้ผมในทุกๆเรื่องตั้งแต่เรื่องของการเรียนจนถึงมาเป็นอาชีพช่างทำผม ด้วยความที่เราเป็น business family ผมขอดูหน่อยครับใครที่ทำงานกับที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ตัวเองบ้างครับ อ๋อมีหลายคนรอดอีกแล้วกูเชื่อมคนได้ หายดีหายเครียดโอเคครับ พอเวลาที่เราทำงานกับครอบครัวเนี่ยมันจะมีความกดดันของคุณพ่อคุณแม่ที่ทำใน generation ของเขาซึ่งเราไม่เชื่อมกันใน generation ของเราซึ่งพอทำกันไปมากๆเนี่ยมันทำให้เกิด gap ช่องว่างระหว่างครอบครัวนั่นคือทำให้ผมไม่เคยคุยกับคุณแม่เลยหรือคุยกันเนี่ยวันหนึ่งแค่3คำคือแม่กินข้าวยังเช้าแม่กินข้าวยังเที่ยง แม่ครับกินข้าวยังเย็นเป็นแบบนี้มา4ปี เกี่ยวอะไรกับความกล้าครับมีวันหนึ่งวันขึ้นปีใหม่ผมจำได้คุณแม่ผมเดินมาบอกผมว่า เอ เราไม่เคยคุยกันเลยนะลูก มาให้แม่กอดหน่อย ผมจำได้ว่าผมยืนน้ำตาไหลอยู่นิดๆแล้วคุณเคยนึกออกไหมว่า <coughs> ใครที่ทำงานกับครอบครัวเนี่ยมันจะมีแกลบห่างๆระหว่างกัน แกลบห่างๆระหว่างกันมันทำให้เราเกิดความแข็งๆรักแบบแข็งๆรักไหมรักแต่มันรักแบบแข็งๆอ่ะ ผมยืนนิ่งอยู่สักสตันประมาณ3ไม่รู้ว่าสตันเพราะอะไรแต่แม่เดินเข้ามา แล้วก็กอดผม ผมไม่ทำอะไรผมยืนน้ำตาไหล แล้วผมก็ก้มลงไปกราบเท้าแม่ ผมบอกว่าแม่ครับเรามาเริ่มต้นกันใหม่ นะครับและนี่เป็นส่วนต่อไปที่ทำให้เกิดผมของคำว่าตัว O O คืออะไรครับ O คือ opportunity opportunity ที่สร้างโอกาสตั้งแต่ผมเข้ามาในทำในอาชีพที่เป็นช่างทำผมเนี่ยก็มีโอกาสต่างๆดีๆมากมายรวมถึงโอกาสที่ได้มายืนตรงนี้ด้วยงั้นเนี่ยโอกาสต่างๆที่เข้ามาคือผมได้เจอบรรดาเซเลบมากมายที่มาเป็นลูกค้าผมไม่ได้อวดรวยว่าจะต้องมีลูกค้ามาตัดผมแต่มันเป็น O เรื่องของโอกาสไม่ว่าจะเป็นรูม39หนูนาน้องก้าวฮอร์โมนพี่ตู่ภพธรพีเคอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ผมได้เปิดเจอโอกาสนี้ และทำให้ผมได้ไปต่างประเทศต่างๆมากมายนี่คือเรื่องโอกาส ทีนี้ผมถามเล็กๆเรื่องหนึ่งว่า คุณเคยสังเกตไหมว่า ช่างตัดผมชอบใส่เสื้ออะไรพี่แป๊ะ ช่างตัดผมชอบใส่เสื้อสีอะไร ไม่กี้สีดำสีดำทำไมถึงใส่เสื้อสีดำใครตอบถูกผมมีน้ำจืดให้1ขวด ทำไมครับ โอเคโอเคตอบได้ครับไม่ผิดครับแต่จริงๆผมจะบอกว่าความจริงที่ผมค้นพบคือ1คนเราเนี่ยชอบถูกฝึกให้ตามมากกว่าถูกฝึกให้คิดเราถูกฝึกให้ตามเลยครับเราชอบถูกฝึกให้ตามฝรั่งฝรั่งใส่เสื้อสีดำตัดผมถามว่าทำไมและถ้าผมใส่เสื้อสีดำตัดผมจะเกิดอะไรขึ้นนั่นคือ1เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมได้รู้จากการตัดผม คนเอเชียผมสีอะไรครับ
ดำ
แล้วถ้าเราใส่เสื้อสีดำยืน background เนี่ยเราจะเห็นเป็นสีอะไรครับ
ดำ
แล้วเราจะมองเห็นผมไหมครับ
ไม่เห็น
แล้วทำไมฝรั่งถึงใส่เสื้อสีดำตัดผมครับ
ผมบลอนด์
สีทองแล้วผมสีทองกับเสื้อสีดำจะเกิดอะไรขึ้นครับ
มันเด่น
ถูกต้องตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ จริงไหมจริงไหมคุณลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดผมใส่เสื้อสีดำตัดผมคุณผมจะไม่เห็นรายละเอียดอะไรบนผมคุณเลยแม้แต่นิดเดียว ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมยืนตัดผมมาเนี่ย2 ปีโดยที่ยืนตาแทบเหล่มีวันหนึ่งด้วยเดชะบุญที่ว่าเสื้อแม่งซักไม่เสร็จก็เลยต้องใส่เสื้อสีขาวพอเราใส่เสื้อสีขาวเสร็จอ๋อ ความสว่างอยู่นะตรงนี้นี่เองอ๋อชีวิตเลยเป็นเจิดนะครับมันก็คือเป็นเรื่องของการบิดวิธีคิดทีนี้ ถ้าผมให้คุณเลือก3เรื่องเล็กๆเอาไม่เลือก3เรื่องเป็นวิธีคิดของผมเองก็คือ ถ้าคุณเลือกได้คุณจะเลือกอะไรระหว่างมีชีวิตให้อยู่ได้ กับมีชีวิตให้อยู่ดี กินข้าวให้อิ่มหรือกินข้าวให้อร่อย
อร่อย
ตัดผมให้สั้นหรือตัดผมให้สวย
สวย
ถูกต้องเพราะนั้นคุณเลือกชีวิตได้ดีนะครับสุดท้าย ท้ายสุดก็คือ รวบรวมคอนเซ็ปต์ก็คือ by O V by O V คืออะไรครับทุกคนเล่นคำผวนเป็นเนาะ เล่นคำผวนเป็นไหม ยังแป๊บหนึ่งยังไม่ถึงนี้โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไข่มันก้าว ลอยตาแซก ไดต่อจี by OV และขอขอบคุณคองที่มีชื่อภาษาอังกฤษ3ตัวให้เรา BOY บอย วิสูตรแสงอรุณเลิศด้วยครับ
ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณนะครับ